ซึ่งมีชาวพม่าอาศัยอยู่
คนไทยไม่เคยแล้งน้ำใจ แม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนไทยก็ตามยามลำบากคนไทยช่วยเหลือ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำไมคนพม่าถึงไม่สำนึกบุญคุณคนไทยบ้างนะ คลิปนี้นะครับมีคำตอบนะครับบ่าวเต้ยพลอยากนำเสนอนะครับ อยากเตือนสติ นะครับสำหรับ ใครบางคนที่ไม่รู้จักบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนครับ สวัสดีครับกับสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับ ผมไม่แล้วพี่น้องเต้ยพล Channel นะครับ เรื่องเล่าในมื้อนี้ครับเกี่ยวกับน้ำใจของคนไทยที่มีต่อพี่น้องชาวพม่านะครับ บ่าวเต้ยพลจะเอาคลิปมานำเสนอมาให้ทุกคนได้ดูนี่คือความเป็นจริงนะครับ คนไทยนะครับเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ ยามที่คุณลำบาก ยามที่คุณเดือดร้อนนะครับ คนไทยช่วยเหลือ เขาไม่แบ่งนะว่านี่คือคนไทยนี่คือต่างด้าว เขาให้นะครับให้จากใจนะครับที่เป็นเพื่อนมนุษย์เพื่อนร่วมโลกนะครับ คือคนไทยนะครับมีใจที่เมตตานะครับนะคลิปนี้นะครับบ่าวเต้ยพลจะมาพูดจะ เจาะประเด็นนี้นะครับ จะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังได้เห็นด้วยกันนะครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะเข้าไปฟังเรื่องเล่านะครับฝากพี่ๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่บ่าวเต้ยพลลงนะครับ support บ่าวเต้ยพลครับผมดูโฆษณาครับผมนะครับไม่ต้องกดข้ามครับผมนะครับ เอาละพี่น้องนะครับเรื่องเล่ามื้อนี้นะครับบ่เรื่องน้ำใจของคนไทยเนาะพี่น้องก็ถือว่า แน่นอนแหละพี่น้องแบบน้ำท่วมหรือว่าอีหยังที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ก่อนนะ น้ำใจของคนไทยเนี่ย บ่แม่นแต่อยู่ฝั่งไทยนะพี่น้องอยู่ต้องพี่น้องทางท่าขี้เหล็กกะ เพิ่นก็เอาถุงยางชีพไปแจกจนพี่น้องพม่าเนี่ยจนแบบว่าซาบซึ้งจนมาถ่ายคลิปว่าโอ้โหคนไทยขนาดไม่ใช่ประเทศเขาเขายังมาช่วยยังมาให้ของอยู่ของกินนะครับแต่ล่าสุดนะ บ่าวเต้ยพลเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ มีพี่ๆแบบไปแจกของบริจาคนะครับบริจาคการช่วยเหลือหรือว่าถุงยางชีพนะพี่น้องนะ น่าจะเข้าไปแจกในแคมป์ในไซต์งานนะครับที่ชาวพม่าอยู่เยอะนะพี่น้องพม่าอยู่เยอะนะครับ ไปแจกของนะครับเขาถามว่านี่เป็นคนพม่าใช่ไหมหรือว่ามีคนไทยด้วยบอกไม่มีเลยมีแต่พม่านะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆคนไทยนะครับช่วยเอาของให้จากใจนะครับถึงว่าเป็นพม่าก็เป็นคนเหมือนกันนี่ครับความมีน้ำใจของคนไทยนะครับนี่คือสิ่งดีงามที่บ่าวเต้ยพลอยากนำเสนอแต่ว่ามันเป็นประเด็น 2-3 วันที่ผ่านมาที่ผมเห็นเนี่ย มันมีคนพม่านะครับสาวพม่าที่ออกมาว่าให้คนไทยอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะครับมันไม่ดูเลยเหรือว่าคนไทยเขามีน้ำใจขนาดไหนนะครับเขามีความเมตตาขนาดไหนนะทำไมถึงกล้ามาพูดเนาะเขามาบอกคนไทยว่าเป็นสลิ่มมาบอกคนไทยว่าไปโบกรถสินะครับไปช่วยเหลือน้ำท่วมสินะครับคุณมาพูดมาว่าให้คนอื่นทำไมมาไลฟ์สดด่าคนนู้นคนนี้ทำไมนะครับ คือคุณว่างนักเหรอประมาณนี้แบบยังไม่จบนะสาวท่านนี้นะครับยังตอนนี้ก็ยังเป็นกระแสออกมาว่าคนไทยอยู่นะครับทำไมเขาไม่เห็นเลยตอนที่คนไทยแบบมีน้ำใจกับ ตอนที่คุณเดือดร้อนตอนอะไรเนี่ย คนไทยแบบเขาไม่ทิ้ง เขาไม่แบบแบ่งปันน้ำใจให้อะครับ แบบว่าทำไมเขาไม่เห็นเหรอนะครับ คือแบบว่าเราเนี่ยเราเป็นแรงงานเหมือนกันนะ บ่าวเต้ยพลก็เป็นแรงงาน ทำไมไม่คิดว่าเรามาอยู่ประเทศเขาอยู่บ้านเขานะครับ สิ่งไหนที่เราแบบว่าจะพูดหรือสิ่งที่เราจะทำอันไหนที่มันไม่เหมาะไม่ควร ทำไมเราไม่คิดไม่พิจารณาก่อนนะ ในความคิดของบ่าวเต้ยพลนะ สร้างประโยชน์ไม่ได้แล้วก็อย่าไปสร้างปัญหานะ เอาจริงๆนะครับ อยู่บ้านเขาเมืองเขานะ เราสร้างประโยชน์ไม่เป็น เราก็ไม่ควรไปสร้างปัญหา ไม่ควรพูดอะไรที่มันแบบไม่ดีนะครับ บ่าวเต้ยพลเห็นคลิปแล้วนะครับ คือแบบคนไทยแบบมีน้ำใจยังไง ดูนะครับว่าคุณมาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ไม่มีประเทศไหนในโลกใบนี้ที่ให้คุณเข้ามาทำงานง่ายๆเหมือนประเทศไทย เอาจริงๆครับผมนะ ผมดูแล้วนะครับ ประเทศอื่นๆก่อนที่จะไปได้นะครับ ดูนะครับ ประเทศอื่นที่เขาจะไปบินขึ้นเครื่องขึ้นอะไรไปเนี่ย ไปทำงานเนี่ย เกาหลงเกาหลีอะไรเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ย ไปยากครับผมนะ ไม่เหมือนประเทศไทยนะครับ คุณเข้ามาคุณไม่ต้องเรียนจบ ไม่ต้องอะไร พูดไทยไม่เป็น พูดภาษาไม่ได้นะครับ สื่อสารภาษาไทยไม่ได้ครับ รับครับนะครับ ให้โอกาสให้ทำงานนะครับ ให้ข้าวให้น้ำกินนะครับ ให้ที่พักนะครับ ให้แบ่งพื้นที่ทำมาหากินให้ แต่ว่าทำไมเราไม่มีจิตใต้สำนึกอะ ทำไมเราไม่คิดว่าเขามีพระคุณกับเรานะ เราได้อิ่มปากอิ่มท้อง เราได้มีกินมีใช้ เราได้มีทุกวันเนี่ย ชีวิตที่ดีเนี่ย ไม่ใช่เพราะประเทศไทยหรือนะครับ ทำไมเราไม่คิดแบบนี้ ทำไมต้องมาพูดสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ ก็ไม่เข้าใจ อันนี้บ่าวเต้ยพลไม่เข้าใจ คืองงมากนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะว่าคนที่มาอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับ มาพึ่งพาอาศัยอยู่เนี่ย หนำซ้ำนะครับ ยังกลับมาด่าให้คนไทย มาว่าให้คนไทยนะครับ คือแบบคุณแรงมาก คุณกล้ามากนะ จริงๆผมคิดเลยว่าคุณแบบสุดยอดอะ คุณกล้าได้ยังไงนะ ในจิตใต้สำนึกของคุณนะ คุณมาอยู่บ้านเขา คุณมากินข้าวกินน้ำบ้านเขา มาหลับมานอนบ้านเขา แต่กลับสุดท้ายคุณกลับมาด่าเขานะ ถ้าเป็นภาษาบ้านบ่าวเต้ยพลนะครับ เขาเรียกว่าเนรคุณนะครับ จริงๆครับ เนรคุณคนแบบนี้ คนแบบนี้จะทำมาหากินไม่ขึ้นนะครับ ไม่เจริญรุ่งเรืองนะครับ คนแบบนี้ เอาจริงๆครับผมนะครับ อันนี้ไม่ได้แช่งนะ พูดในหลักของความเป็นจริงนะครับ อยากให้นะครับ ที่ทุกคนนะครับ ตอนนี้ที่บ่าวเต้ยพลพูดมา อยากให้ทุกคนไปดูคลิปนะ คลิปที่พี่น้องคนไทยนะครับ พี่ๆคนไทยไปช่วยเหลือ บ่าวเต้ยพลขออนุญาตพี่นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้เจ้าของคลิปนะครับ คนที่อยู่ในคลิปด้วยนะ นี่คือน้ำใจของคนไทยที่มีต่อแรงงานพม่านะครับ เป็นเรื่องจริงครับผมนะครับ อยากให้เห็น อยากนำเสนอให้พี่ๆได้เห็นเนี่ยว่าน้ำใจเนี่ยเราให้คนบางคนไป ทำไมคนบางคนไม่เห็นค่า บ่าวเต้ยพลก็ไม่เข้าใจนะครับ นี่ครับอยากให้ดูนะครับ
ซึ่งมีชาวพม่าอาศัยอยู่ มีคนไทยบ้างไหมเอ่ย หรือว่ามีแต่ชาวพม่า อ๋อค่ะ เป็นพื้นที่ของชาวพม่าที่ทำงานในไทยเนาะ ทำงานในไทย มีบัตรแรงงานทุกคน โอ้ หัวหน้าพูดชัดเลยอ่ะ นะคะ แต่บัตรชมพูมีไหม มีบัตรชมพู มีพาสปอร์ต อย่าไปทำบัตรฟ้านะ มีพาสปอร์ตอย่าไปทำบัตรฟ้านะ หนูตรวจสอบอยู่นะ
อ๋อ ไม่มีตังค์
เออ ไม่เกี่ยวกับมีตังค์นี่ ไม่เกี่ยวกับมีตังค์ไม่มีตังค์ เกี่ยวกับว่าทำแค่บัตรชมพู
นี่แหละครับทุกคนนะครับ คลิปที่บ่าวเต้ยพลให้ดูให้นำเสนอนะครับเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ไปช่วยเหลือนะครับ ถุงยังชีพเพื่อแจกจ่ายให้กับ พี่น้องชาวพม่าหรือว่าแรงงานพม่านะครับ คือได้เห็นตามคลิปแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ คิดเหมือนบ่าวเต้ยพลไหมว่า คนไทยมีน้ำใจนะครับ คนไทยมีความเมตตา แต่ว่าคนที่ได้รับทำไมแบบคนบางคนนะครับ ออกมาพูดมาอะไรเนี่ย ทำไมเขาไม่คิดถึงหัวอกคนไทยบ้างนะครับ ว่าเขาช่วยเหลือเราอะไรบ้างนะครับ เราได้อะไรจากประเทศไทยมาเยอะแล้วนะครับ แต่เรายังไม่พออีกเหรอ ยังอยากไปขอนู่นขอนี่อีกเหรอนะครับ คลิปนี้บ่าวเต้ยพลก็เลยแบบอยากทำคลิปนี้มาพูดคุยกันนะครับ กับพี่ๆ FC นะครับ คิดเห็นอย่างไรนะ บ่าวเต้ยพลไม่ใช่คนพูดแรงนะ ไม่พูดแรง แต่ว่าพูดในความเป็นจริงนะ คลิปบ่าวเต้ยพลเน้นย้ำในความเป็นจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวเต้ยพลก็ขอบุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมาติดตามมากดให้กำลังใจ คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ ดูโฆษณาให้บ่าวเต้ยพลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ่าวเต้ยพลก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์พูดคุยกันครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำบายดีครับ